สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์ครับวันนี้อยู่กับ New FORTUNER นะครับคันนี้คันที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ อันนี้เป็น TRD สองจุดแปด นะครับ Sigma โฟร์ นะครับ แล้วก็ใส่จอเพดานนะครับ ตัวนี้เป็น Distinct นะครับ แล้วก็ใส่ WiFi สองเสานะครับ ห้าจี นะครับ มีนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า เดี๋ยวเราตัดไปที่จอหน้านะครับผม เพราะว่า ทั้งหน้าทั้งหลังเล่นพร้อมกันได้อยู่แล้วนะครับ โอเค ดูระบบไฟก่อนนะครับ อ่า ไม่มีปัญหานะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ใน อ่า WiFi Mirror นะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดพัทนะครับผม ขออนุญาตนะครับ มีมือเดียวนะครับ อ่า นี่ครับ มีระบบนำทางออนไลน์ได้เลยนะครับ ดีกว่าคู่ตัวรถด้วยนะฮะ ไปเซ็นทรัลลาดพร้าว
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
นะฮะ ง่ายกว่าไหมครับ ขณะนำทางเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะเปิดเพลงจากแอปจุ๊กก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับผม หรือเปิด YouTube นะครับ
โลดโผนวิ่งหางานแบบที่รับงานมากมาย
เห็นไหมฮะ นี่ก็ความสามารถด้านออนไลน์นะครับ ทีนี้ออฟไลน์ แล้วก็คันนี้ใส่ TV ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เป็น ASUKA 630 นะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ ปึ๊บ ทีนี้เมนูหลักเขานะครับ เดิมนะครับ ก็ไปที่ TV นะครับ รีโมทนะฮะ
ยังทำลายข้าวของ
ภาพครับ คุณภาพชัดนะครับใช้เซนเซอร์
แล้วก็ฆ่าโหดต้นไม้อย่างเลือดเย็นอีกนะ
แสดงผลโซนี่นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เปลี่ยน ช่องผ่านคอนโทรลอะไรได้เลยนะครับ สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับที่มีมาจากโรงงานนะครับ
ตาช็อตแดก
ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับ โอเคนะครับ ลูกค้าต้องการติดตั้งงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์ คันนี้คันที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วสำหรับ New FORTUNER นะครับ เรารับเฉพาะ New FORTUNER ที่ปลดล็อกและใส่ TV ดิจิตอลนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ